ปั๊มน้ำมันนี่กว้างนะครับ มีซุปเปอร์มาร์เก็ตมีอะไรด้วยครับในปั๊ม เติมพลังให้รถแล้วไปต่อได้นะครับ มีห้างเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลพลาซ่าสมุทรสาคร โอ้เดี๋ยวนี้ มีห้างเซ็นทรัลโรบินสันนะครับท็อป อยู่ด้วยกันนะครับตรงนี้ นี่ฝั่งซ้ายนะ ตรงนี้จะวิ่ง เข้าเส้นทางด่วนข้างในแล้วนะครับ เมื่อกี้วิ่งอยู่คู่ขนาน เติมน้ำมันรถเสร็จนะครับ มุ่งหน้านะครับเข้ากรุงเทพบางขุนเทียน บรรยากาศสดใสนะครับแดดแรง แอร์ยังเอาไม่อยู่นะครับ <laughs> จากสมุทรสาครนะครับเข้ากรุงเทพวันนี้ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ บรรยากาศสบายๆท้องฟ้าสดใสนะครับ หานั่งรถเที่ยวกัน จริงผมก็วิ่งงานด้วยนะครับตอนนี้เสร็จงานแล้วนะครับ ก็จะกลับ ดูบรรยากาศถนนหนทางนะครับต้นไม้สีเขียว บรรยากาศข้างทางนะครับร้านค้าปั๊มน้ำมันวัสดุ ก่อสร้างนะครับ ดูกันแบบยาวๆไปเลย ถนนพระราม2นะครับฝั่งขาเข้า นี่ครับสะพานยูเทิร์น โอ้ดอกคูณ รถบรรทุกเยอะนะครับ ช่วงบ่ายๆ ถนนพระราม2นะครับขาเข้านะครับก็ ทางก็จะมีขลุกขลักๆหน่อยนะครับเพราะว่ารถบรรทุกวิ่งเยอะ นี่ครับบางบอนนะครับเอกชัยบางบอนออกซ้ายไปนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงมหาชัยเมืองใหม่ ถนนสะพานต่างระดับนะครับถนนเอกชัย พระราม2นะครับ นี่ครับรถที่วิ่งอยู่ข้างบนนะครับก็จะไปถนนเอกชัยนะครับเข้าไปบางบอน ไปบางบอนไปจอมทองนะครับ ก็มาดูการก่อสร้างนะครับทางยกระดับนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ ถือโอกาสรีวิวให้ได้ดูด้วยนะครับเพราะว่า ท้องฟ้าสดใสเหลือเกินนะครับวันนี้ ไม่มีก้อนเมฆเลยนะครับ ถนนพระราม2ขาเข้า มาดูการก่อสร้างทางยกระดับนะครับด่วนพระราม2กัน นี่ครับจุดเริ่มต้นของเขานะครับตรง เอกชัยบางบอนนะครับต่างระดับ นี่คือเสาแรกนะครับนี่ <laughs> โอ้ ใหญ่ ก็เป็นจุดขึ้นลงนะครับทางด่วนนะครับไปนู่นนะครับไปกาญจนาภิเษก ต่างระดับบางขุนเทียน พระประแดงบางนานะครับไปจนถึงดาวคะนอง ยาวไปนะครับสะพาน พระราม9คู่ขนานนะครับที่กำลังสร้าง อยู่ตอนนี้นะครับเชื่อมถึงกันหมดนะครับ นี่คือ เสานะครับตอหม้อทางยกระดับ ด่วนพระราม2นะครับนี่ โอ้สูงมากนะครับ นี่คือการก่อสร้างนะครับ ก่อสร้างในประเทศไทยนะครับนี่ บริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุด เหมือนกับจะเป็นจุดขึ้นลงนะครับ เป็นด่านเก็บเงิน หรืออะไรสักอย่างนี่นะครับโอ้ยอลังการมากนะครับ การก่อสร้างนะครับในประเทศไทยนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆรถก็ติดนะครับ อาจจะติดช่วงนี้นะครับช่วงที่เขา กำลังก่อสร้างกันอยู่ตรงนี้นะครับก็มีรถเครนรถอะไรกัน จอดยื่นออกมานะครับล้ำออกมา ตรงจุดนี้นะครับสะพานข้ามทางรถไฟนี่ เขาก็วางคานกันนะครับ โอ้ใหญ่จริงๆเป็นของกรมทางหลวงนะครับกระทรวงคมนาคม บริษัทอิตาเลียนไทยนะครับเป็นผู้รับเหมา อ๋อรถชนกัน นี่ไม่ต้องเดินไม่ต้องโดนแดดแล้วนะครับ ถ้าสร้างเสร็จตลอด เส้นตลอดสายนี่ต้องบอกว่า วิ่งในร่มกันเลยนะครับถนนพระราม2นี่ครับโอ้โหอลังการจริงๆนะครับ ดูทีไรก็ตื่นเต้นนะครับตื่นตาตื่นใจ จากจุดนี้นะครับมหาชัยเมืองใหม่ไปถึง ต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ ก็เป็น ของกรมทางหลวงนะครับเป็นผู้รับผิดชอบ จากต่างระดับบางขุนเทียนนะครับไป ถึงดาวคะนองพระราม3นะครับ สะพานพระราม9ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไป ก็เป็นความรับผิดชอบของการทางพิเศษนะครับแห่งประเทศไทยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็เป็น ความรับผิดชอบของกรมทางหลวง ตรงนี้ก็อยู่แถว พันท้ายนะครับ นี่วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับจะอยู่ฝั่งขวา ก็ดูไปนะครับ วันนี้ก็พานั่งรถเที่ยวกัน อีกรอบหนึ่งนะครับถนนพระราม2ขาเข้า ก็วิ่งกันได้เรื่อยๆนะครับตะกี้ก็มีติดขัดนิดนึงนะครับ เป็นรถชนกันนะครับนี่ครับจุดขึ้นลงนะครับ ด่านพันท้ายนรสิงห์นะครับตรงนี้ ถือว่าก่อสร้างได้เยอะแล้วนะครับ สำหรับทางมอเตอร์เวย์นะครับสายใต้ ด่วนพระราม2นะครับ ส่วน บางขุนเทียน บางบัวทองนะครับก็กำลัง เริ่มก่อสร้างกันอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นมอเตอร์เวย์ แล้วก็จากบางบัวทองไปบางปะอินนะครับก็จะเป็นมอเตอร์เวย์เหมือนกันนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ หรือว่าถนนวงแหวนรอบนอกนะครับ ในอนาคตก็จะเป็นมอเตอร์เวย์ทั้งหมดเลยนะครับ เขาจะเรียกว่าเป็นมอเตอร์เวย์หมายเลข9แล้วนะครับสำหรับถนนกาญจนาภิเษก ตอนนี้ก็จากบางขุนเทียนไปบางบัวทอง จากบางบัวทองไปบางปะอินนะครับก็เป็น ทางหลวงหมายเลข9ธรรมดานะครับ ก็วิ่งกันฟรีอยู่นะครับ ในอนาคตเขาก็จะ สร้างเป็นมอเตอร์เวย์หมดเลยนะครับสำหรับ ถนนกาญจนาภิเษก ระยะทางก็165 กิโลนะครับโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่พระราม2นะครับขาเข้า บรรยากาศสดใสนะครับวันนี้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ดูกันยาวๆไปนะครับบรรยากาศถนนหนทาง กับช่อง Bao rin นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ โอ้ยรถ10 ล้อเยอะเลยครับ นี่ครับ ป้ายทางด่วนมาแล้วนะครับ แต่ทางด่วนยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เวลาตอนนี้ก็บ่าย 3:06 นาที นี่คือเส้นทางออกสู่ภาคใต้นะครับ ถนนพระราม2นี่ครับทางยกระดับพระราม2โอ้ป้ายมาแล้วนะครับ แดดก็ร้อนนะครับเขาการก่อสร้างเขาก็ต้องทนแดดทนฝนนะครับก่อสร้างแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนสร้างคอนโดนะครับ สร้างทางยกระดับสร้างถนนนี่มันต้องตากแดดตากฝนนะครับ โอ้ฝั่งขาออกนะครับ ติด อาจจะมาติดตรง ทางขึ้นลงตะกี้นะครับตรงก่อสร้าง ทางอาจจะเบี่ยงนะ โอ้ตอนนี้ฝั่งขาออกนะครับรถติด เยอะเลย <laughs> โอ้ย ฝั่งขาเข้าก็วิ่งได้เรื่อยๆนะครับฝั่งขาออกติดแล้ว บ่าย 3นะครับตอนนี้ ดูรถบรรทุกกันนะครับเยอะมากนะครับ แสมดำนะครับตรงนี้ ออกซ้ายนะครับก็จะไป บางแคบางบัวทองนะครับหรือว่าจะไปขึ้นทางด่วนพระประแดง ถ้าตรงไปทางนี้นะครับก็จะไปดาวคะนองบางปะแก้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงต่างระดับบางขุนเทียนแล้วนะครับ นี่ ก็นำมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถนนพระราม2ฝั่งขาเข้านะครับวันนี้ ท้องฟ้าสดใสนะครับ ตรงไปก็เซ็นทรัลพระราม2นะครับดาวคะนอง ตรงจุดนี้ยังไม่มีการก่อสร้างนะครับ สงสัยยังประมูลกันไม่ได้นะครับตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอล่ำลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Bao Rin อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ